เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Virtual Gamer SHiA มาแล้วสำหรับวันนี้นะครับจะมาโปรโมทช่องทางการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งหรือเรียกสั้นๆว่ามาขายของนั่นเองนะครับ และที่จะขายวันนี้ก็คือหน้า TikTok สำหรับใครที่มี TikTok นะครับ สามารถเข้ามากด Follow ได้ในหน้าโปรไฟล์ตามนี้เลย @SHiA_Virtual นะครับผม แต่ main หลักของวันนี้ไม่ใช่สิ่งนี้ฮะ <laughs> main หลักของวันนี้อยู่ข้างล่างหน้าโปรไฟล์นะครับผม ก็คือ TikTok Shop ของผมเองช่องทางการสนับสนุนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสิ่งนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาหน้าโปรไฟล์ของผมแล้วเนี่ย จะเห็นหัวข้อ TikTok Shop อยู่ตรงนี้ข้างล่างโปรไฟล์นะครับ จริงๆ มันสามารถเข้าได้ 2 อันเลยก็คือ TikTok Shop กับ Showcase นะครับ อันไหนก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่าผู้ชมจะเห็นเป็น TikTok Shop หรือว่า Showcase นะครับ แต่ว่าถ้าเห็นอันใดอันนึงเนี่ย หรือเห็นทั้ง 2 อันเลย สามารถที่จะจิ้มเข้าไปได้เลยครับพอจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บ จะเห็นหน้า TikTok Shop ของผมเอง แล้วก็จะเห็นว่านี่เลยมันมีขนมมากมายหลากหลายรูปแบบให้เลือกซื้อนะครับ สิ่งที่จะขายอยู่ตรงนี้ฮะ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากได้ขนมไปกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนทำงานทำการบ้าน เล่นเกมดูหนังฟังเพลงดู live stream ดูคลิป หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หากทุกท่านเหงาปากอยากกินขนมนะครับผมสามารถเก็บช่องทาง TikTok ของผมไว้อีกหนึ่งช่องทางในการเลือกซื้อขนมได้นะครับผมนี่ถ้าหากว่าเลือกซื้อขนมจากในนี้แล้วก็ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ หรือก็คือส่วนแบ่งรายได้เล็กน้อยนะครับผมสำหรับการขายขนมเหล่านี้ได้นั่นเองหรือก็คือนอกจากจะสนับสนุนผมแล้ว ก็ยังได้ขนมกลับไปกินด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นช่องทางที่win-win มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอเคมาขายขนมกันเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือมาซื้อขนมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ มีแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้านะครับผม ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม